หมวดผู้สอน นัตถานันทตถาคตัสสะธัมเมสุอาจริยมุตถิ ดูก่อนอานนท์ กำมือแห่งอาจารย์ในธรรมทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่ตถาคต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ท่านพระอานนทเถระ ภายหลังจากทรงปลงพระชนมายุสังขาร พระอานนท์กราบทูลให้ทรงดำรงอยู่ต่อ ตรัสตอบว่า ภารกิจในการประดิษฐานพระศาสนาของพระองค์สมบูรณ์แล้ว และทรงสอนสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งปวงหมดแล้ว ไม่ได้มีสิ่งใดปิดบังเหล่าสาวก บทว่าอาจริยมุตถิแปลว่ากำมือของอาจารย์ ได้แก่มือที่กำไว้ ซึ่งใช้เรียกอาการของอาจารย์ภายนอกพุทธศาสนาที่หวงแหนวิชา ไม่ยอมบอกแก่ศิษย์ขณะที่ตนเองยังหนุ่ม แต่จะบอกแก่ศิษย์ที่ตนรักขณะที่ตนใกล้จะตายเท่านั้น แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงปฏิบัติเช่นนั้น ดูก่อนอานนท์กำมือแห่งอาจารย์ในธรรมทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่ตถาคต